สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตอนนี้เราจะไปรับชมกวางเรเดียร์นะคะเขาจะกวางเรเดียร์มาแข่งกันนะคะ แล้วก็จะมีสุนัขลากเลื่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วนะคะ คน คนเยอะมากๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ตอนนี้เรามารับชมกัน หมาลากเลื่อนนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าสุนัขลากเลื่อนนะคะ สุนัขลากเลื่อนนี้เป็นกิจกรรมชนิดหนึ่งของที่นี่นะคะ เขาจะดำรงชีวิตสมัยเมื่อก่อนนะคะ เขาจะดำรงชีวิต มี สุนัขนะคะ ใช้ลากสิ่งของต่างๆนะคะ เพราะสมัยก่อนนะคะ เรายังไม่มียานพาหนะนะคะ สุนัขลากเลื่อน จะดำรงชีวิตอยู่สมัยก่อนนะคะ แล้วก็จะ เป็นการใช้ชีวิตของคนดั้งเดิมนะคะ คนพื้นเมืองที่นี่เขาจะใช้สุนัขลากเลื่อนนะคะ ให้เขาสัญจรไปมาสะดวกสบายบนหิมะที่แข็ง ที่หนาวนะคะ อันนี้เป็นสุนัขพันธุ์ พันธุ์ซิบีเรียฮักกี้นะคะ ฮักกี้ค่ะ ตอนนี้น้องเหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้น้องนอนเลยค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เป็นสุนัขลากเลื่อนนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ อาจจะไปอีกแล้วนะคะ รออีกแป๊บนึงนะคะ กำลังจะออกมานะคะ น้อง มีอยู่กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสี่ตัวนะคะ เป็นฮักกี้นะคะ ไซบีเรียฮักกี้นะคะ เป็นสุนัขลากเลื่อนนะคะ วันนี้เรามารับชมนะคะ ตรงนั้นจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ค่ะ น้อง น้องตกใจนะคะ น้องร้องใหญ่เลย เห็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วค่ะ อันนี้คนจะเยอะมากเลยนะคะ มารับชมสุนัขลากเลื่อนด้วยกันนะคะ เขาใช้ชีวิตสมัยเมื่อก่อนนะคะ คนสมัยพื้นเมืองก็จะใช้สุนัขนะคะ เป็นยานพาหนะนะคะ เพราะสมัยเมื่อก่อนเรายังไม่มีรถยนต์นะคะ เขาก็ใช้สุนัขนะคะ พันธุ์ซิบีเรียฮักกี้นะคะ ช่วยในการ เดินทางนะคะ สัญจรไปมา เพราะว่าเขาใช้ชีวิตอยู่บนหิมะนะคะ อากาศจะหนาวเหน็บนะคะ น้องๆก็จะร้องนิดนึงนะคะ ไม่รู้หนาวหรือเหนื่อยหรือเปล่าคะน้องๆสุนัขนะคะ ใครที่รักสุนัขก็เข้ามาดูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ตอนนี้สุนัขลากเลื่อนกำลังจะทำงานนะคะ น้องกำลังจะลากลากสิ่งของลากคนนะคะ สามารถลากได้หลายน้ำหนักนะคะ หลายกิโลนะคะ น้ำหนัก สี่ร้อยโลก็ลากได้น้องจะแข็งแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องร้องใหญ่เลยนะคะ สงสัยน้องจะหิวหรือจะหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเทศกาลตลาดนัดที่นี่นะคะ นักท่องเที่ยวจะมาเยอะมากเลยค่ะ มาดูสุนัขลากเลื่อนแล้วก็ขี่เฮลิคอปเตอร์ดูตลาดนัดนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วหนึ่งนะคะ ไปแล้ว ไปนู่นแล้วนะคะ ไปอีกแล้วนะคะ ไปอีกแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ ไปนู่นเลยค่ะ นู่นนู่นตรงภูเขานู่นนะคะ โค้งกลับมานะคะ เป็นกิจกรรมช่วงตลาดนัดนะคะ ให้นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมเมืองนี้ได้สนุกสนานกับการขี่สุนัขลากเลื่อนนะคะ ดูประเพณีสมัยเมื่อก่อนนะคะ เขาดำรงชีวิตอยู่แบบนี้นะคะ บ้านเราก็คงจะใช้เกวียน ใช้วัวเป็นเกวียนนำพาหนะ แต่ที่นี่เขาจะดำรงชีวิตแบบนี้นะคะ ใช้สุนัขเป็น เป็นลากเลื่อนลากสิ่งของนะคะ ใช้สุนัขลากสิ่งของบนหิมะนะคะ คนเยอะนะคะวันนี้ตลาดนัดวันสุดท้ายนะคะ มาแล้วนะคะ น้องโค้งมาแล้วนะคะ สิบสี่ สิบสี่ตัวนะคะ น้องหมามีสิบสี่ตัวนะคะ ไซบีเรียฮัสกี้นะคะ น้องพันธุ์นี้นะคะ น่ารัก ใช้ล่าสัตว์ด้วยได้ด้วยนะคะ ใช้ล่าสัตว์ได้ด้วยนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะ สนุกนะคะ อยากจะลงไปลองขี่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีใครถ่ายรูปให้นะคะ โอ้ยนู่นเฮลิคอปเตอร์ก็มาด้วยนะคะ เฮลิคอปเตอร์สามคันเลยค่ะ เฮลิคอปเตอร์ ตลาดนัดสนุกสนานมากเลยนะคะ เป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากนะคะ มีกิจกรรมมากมายให้ทำนะคะ ไปอีกแล้วนะคะ น้องๆ น้องๆรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังจะจัดอยู่นะคะ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะมาชมสุนัขลากเลื่อนนะคะ เอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปอีกแล้วนะคะ หนึ่งลำนะคะ ขึ้นไปอีกแล้ว bye bye ไปนู่นแล้วค่ะเฮลิคอปเตอร์ ไปอีกแล้วนะคะ หนึ่งลำ ลงลงมาสองลำนะคะ นั่นนะสองลำ ขึ้นไปอีกลำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอนิดนึงนะคะ รอนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขากำลังเตรียม เตรียมพร้อมอยู่นะคะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่เขาจะซื้อบัตรเข้ามา ลองนั่งซี่สุนัขลากเลื่อนนะคะ นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ตีเป็นบ้านเราก็ประมาณ สองพัน สามพัน นะคะ เนี่ยนะคะ สุนัขลากเลื่อนนะคะ วันนี้น้องคงทำงานวันสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะตลาดนะคะวันสุดท้ายแล้วค่ะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวจะสนุกสนานกับการขี่สุนัขลากเลื่อนนะคะ ไปแล้ว ไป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 แล้วไปไป ไปอีกแล้ว ไปไป น่ารักมากเลย ค่ะซิบีเรียฮักกี้นะคะ น้องน่ารักมากเลยไปนู่นแล้ว ไปเลย แล้วก็โค้งกลับมานะคะอุ้ยน้องน่ารัก ไม่มีใครนำทางเลยค่ะ คือน้องปล่อยน้องไปตามเลยนะคะ คือน้องจะรู้เรื่องเลยนะคะ คือ ไม่มีใครเดินนำหน้านะคะ ให้น้องลากเองน้องก็ลากได้นะคะ นะคะ น้องลากเองเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีไม่มีอะไรนำหน้าน้องเลย ไม่มีคนไม่มีอะไรนำหน้าน้อง น้องลากของน้องเองนะคะ น้องรู้เรื่องนะคะ น้องน่ารักมากเลยค่ะ มาอีกแล้วค่ะเฮลิคอปเตอร์นะคะ มาแล้วนะคะ มีอยู่สามลำนะคะ ไปไปมามาอยู่รับนักท่องเที่ยวนะคะ มาอีกแล้วนะคะ น้องน้องเก่งนะคะ น้องรู้เรื่องนะคะ ไม่มีใครนำหน้านะคะ น้องเดินนำหน้าเองเลยนะคะ จะมีแต่คน ขี่น้องมาด้านหลังนะคะ แต่ด้านหน้าน้องน้องน้องวิ่งมาเองเลยนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ น้องคงผ่านการฝึกฝนมานะคะ ดูสิคะ น่ารักมากเลยค่ะ อ่า น้องหยุดแล้วนะคะ หยุดแล้ว หยุดแล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เอาสุนัขลากเลื่อนมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย